อ้าววิดีโอเหรอ
อ้าว ไม่มึง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แล้วชุดก็ไม่เหมือนกัน
Group Channel นะคะแต่ว่า
คลิปนี้จะไปอยู่ใน YouTube ตอนที่เราอยู่ม.6 แล้ว คลิปแรกลงด้วย
ไอ้เมยเข้ากล้องมาด่วน
ถ่ายขึ้นโปรเจคเตอร์เลย
เออเมยมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
คลิปนี้คือคลิปแนะนำตัว
แล้วมึงจะว่าเพื่อนทำไมเนี่ย
ที่เราจะ
มันจะมีอยู่3 ตัวที่ใส่ชุดนักเรียนนะคะ
ผันตัวจากนักเรียนไปเป็น ยูทูบเบอร์
ถูกกด
spoil เลย spoil
ดังแล้วจะหยิ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
เจอกันใน
ตามมาได้ที่ไอจีน้องทันตะวันนะคะ
เฮ้ยเอาลง YouTube คลิปแรกเลยนี่
ใช่ค่ะนี่ก็คือ
บ๊ายบาย
เจอกันม.6
แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวกันแนะนำตัวกัน
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อหนูดีค่ะ ชื่อน้ำค่ะ
ดาวค่ะ
ที่นี่ครับ
ทีมค่ะ
โอ
เฮ้ย
้
ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่
ชื่อมันชื่อแตงค่ะ
มันชื่อแตงกวานะคะ
ชื่อแตงน้อยค่ะแตงโมหรือเปล่า
ต่อไปใครต่อไปใคร
ด้วย
ต่อไปใครต่อไปใครไอ้ฟ้า
ชื่อเจ้าอินทาค่ะ
สวัสดีค่ะเราชื่อทานตะวัน
ชื่อใบเตยค่ะชื่ออีใบเตยค่ะ
อันนี้คนไม่ใช่เลย
อุ้ยแรงมาก
ไอตัวเตี้ยข้างบนอะ
เอากูยังไม่อันนี้เลย
อะไรชื่อจิ๊กค่ะแต่ดูแล้วเตี้ยตรงไหน
สวัสดีครับที่นี่ครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
ไอ้เมยมานี่
คนนี้เป็นแฟนเรานะคะ
สวัสดีครับชื่อมอยเลย
คือมึงแล้วถ้าไปเปิดคลิปมึงดูตอนมหาลัยอ่ะ
ชื่ออะไรคะ
มึงร้องไห้จริงโด
จริง
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อมอย
ชื่อมอย
ครับ
มอยลี่ค่ะ
เปลี่ยนชื่อแล้วไงเลย
แล้วเราจะเจอกันตอนเปิดเทอมตอนเราอยู่ม.6 นะครับคลิปแรกใน YouTube
เจอกันอีกทีกันม.6 นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เหลือเวลาอีก1 เดือนที่เราจะสอบ
ไปรับใช้ชาติก่อนนะคะ
ตอนนี้อยู่5/4ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
พี่ก้อมพี่
สถานีต่อไป 6/4
นี้เนี่ย
เดี๋ยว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 